รีวิวจริงใจกับบ้านBaiFern minimal EP ที่ หก แล้วนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่บ้านมินิมอลของเฟิร์นนะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆที่อยากแนะนำแล้วก็รีวิวสินค้าดีๆให้กับทุกคนค่ะ วันนี้แทนแทนรีวิวกล่องใส่สบู่ค่ะ เป็นกล่องใส่สบู่ติดผนังนะ สีขาวสวยมินิมอลมากเลยจะใช้งานได้จริงนะคะ การใส่กล่องสบู่นะคะ ก็จะช่วยปิดมิดชิดไม่ให้กลิ่นของสบู่นี่หายไปนะ ถ้าเรามาใส่สบู่แล้วก็วางไว้ให้เจออากาศนะคะ ก็จะเป็นภาพแบบขวามือนั่นเองนะคะ แล้วก็กล่องนี้นะคะ พิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมีที่รองน้ำเอาไว้ด้วย ถ้าน้ำเต็มนะคะ เราก็สามารถแกะออกมาระบายน้ำได้นะนะคะ แล้วก็สำคัญเลยพวกสัตว์พวกแมลงนะคะ ที่อยากมากัดมาแทะน้องสบู่ของเราหอมๆของเรานะคะ ก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วก็สามารถเก็บความหอมแล้วก็คุณภาพการใช้งานได้ยาวนานจ้า ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเฟิร์นนะคะ แล้วก็ฝากเพจด้านล่างนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย